โพสต์ล่าสุดชาวเน็ตเม้นต์กันเพียบ แม่หนิงโพสต์ล่าสุดคู่กับน้องณิรินแคปชั่นอย่างโดนและโซเชียลก็แห่เม้นต์สนั่น ชีวิตตอนนี้เป็นนักแสดงผู้จัดละครสาวคนเก่ง หนิงปณิตานอกจากจะในงานวงการบันเทิงและงานธุรกิจต่างๆ ก็มีสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ และลูกสาวเพียงคนเดียวอย่างน้องณิรินที่เริ่มโตเป็นสาวแล้วแต่แถมก็นับว่าสวยออร่าฉายแววนางเอกเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดแม่หนิงนั้นก็พาน้องณิรินนั้นก็ไปทำการเดินแบบแฟชั่นเสื้อผ้าแบรนด์ดังและของเพื่อนซี้นั่นเอง นาน่าไรบินาพร้อมกับแชะภาพและคู่กับสาวคนสวยอย่างระบุแคปชั่นว่าเกิดมาเป็นมนุษย์แม่ก็ไม่มีคำว่าอ่อนแอนั่นเอง ในเพจนามสกุลนั้นก็ถือว่ารักที่สุดณิรินนั่นเอง หลังจากถูกแชร์ภาพนี้ออกไปชาวเน็ตหลายคนก็ต่างเข้ามากดไลค์คอมเมนต์กันรัวๆ อย่างเช่น นึกว่าพี่สาวณิรินแชะแชะเอง นี่คือคุณแม่น่ารักและพี่หนิงนะคะ สวยมากๆค่ะน้องก็น่ารักมากๆค่ะ ณิรินสูงเท่ากับคุณแม่แล้วนะคะ แถมสวยอีกด้วย น่ารักทั้งแม่ทั้งลูกเลยล่ะค่ะ เก่งมากๆ ฉลาดมากๆเลยค่ะ ชื่นชมนะคะ ชีวิตต้องเจออะไรอีกเยอะ เดินให้มันผ่านให้ได้นะคะ